เอาท่านผู้ชมครับผมในที่สุดก็
เอาไปส่งลูกค้า
เอาไปส่งลูกค้า <laughs> สายัน ใส่อ่าเขาเรียกว่าเท้ายันเทรลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ถอดยังไงนี่แน่นๆเลย
ทีนี้เดี๋ยวจะลองทดสอบ ความแข็งแรงดูครับผม เดี๋ยวจะลอง เอารถอัดฟางคันนี้ขึ้นดูนะครับ ลองขึ้นดูเผื่อวันไปส่งเผื่อจะได้ใช้บริการ ถ้าขึ้นไม่ได้ยังไงก็ <laughs> นี่ครับโอ้โห โอ้หมุนปรับระดับเลยครับ
ใหม่ ไหนครับระดับเรา
อ๋อ ไม่น่าไม่น่าจะติดบังโคลนนะน่าจะได้เนาะ
ยันหมุนออกนอกเลย
โคตรนะ
ฮะ
หมุนนั้นออกนอกเลย
งั้น
ไปตีกับมั่ง
อืม
เออพอพอ
เอา
สุดพอดีละเอียดปลักแตก
ทดลองดูครับรุ่นเล็ก ว่าจะ รับน้ำหนักได้ไหมตัวนี้ หน้ากว้างได้ไหมสายัน
ความกว้าง
ล้อน่าจะได้มั้งเพราะว่ามันมันขึ้นพวก
เดินหน้าหรือถอยหลังขึ้น
ฮะ
เดินหน้าหรือถอยหลัง
เดินหน้าก็ได้
เดินหน้าก็ได้เออเดินหน้า
เออเดินหน้าแหละ
ถอยหลังไม่ได้เราเดินหน้า
อืม
เพราะมันมันต้องวางบนนู้นแหละ
ใช่ เอา ครั้งแรกครับผม <laughs> มาดูว่าเทรลเลอร์นี่จะรับน้ำหนัก
ดันตรงนี้นะ
รถอัดฟางได้ไหมเอ่ยนะครับ
แบตอ่อนนะ ยืดพวกเรา
เอ๊ <coughs> โอ้ ฮะ
แล้วก็เร่งกันเอง
เอาใส่คันเร่งใส่คันเร่ง มา เดี๋ยวเราจะได้ชมช็อตเด็ดครับ มาลองดูซิว่า เทรลเลอร์ตัวนี้จะรับน้ำหนักได้ไหม ใช้รีโวร็อกโคครับผม ลาก เอาตั้งลำให้ตรงหน่อย เออ เป็นครั้งแรกของสายันด้วยครับผม อ้าว โอ้ขึ้นแล้วครับ แม่ โอ้
แกบอกขยับไปทางโน้นพ่อแก
ฮะ
แกบอกคิดไปทางโน้นพ่อ
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ตอนแรกมันก็ได้พอดีแล้วอ่ะปู่แกบอกว่าขยับไปทางโน้นมันก็ได้พอ
อ่าโอเคโอเค สวย <coughs> โอ้ พอดีเลย
ตอนนี้นะครับมาตะกี้พอดีแล้ว
ใช่ใช่
ถ้าถ้าขึ้นตรงที่แกอยากขึ้นเมื่อกี้พอดีเลยปู่แกมองแต่ฝั่งนั้นไง
อ่า อ่า อันนี้ปิดตู้ไม่ได้อะ
มาสายพานตึงอยู่พี่
อ๋อ
มันมันต้องไปใช้งานแบบสักพักหนึ่ง
อ่าอ่าสายพานยังตึงอยู่เนาะ
จ้ะ
โอเค <laughs> โอ
คือถ้าเรา
้
ไปใช้งานหน้างานจริงมันก็
ได้ได้ได้
อาจจะไม่ <laughs> ตอนนี้สะพานมันตึงอยู่มันก็เลย
อืมอืมใช่ใช่ใช่ สายพานตึงใช่ไหมตู้มันยังทำงานอยู่
พอดีไหม
พอดีเลย
ดีเลยเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวเอายางเอายางอะไรรองปุ๊บมันก็พอดีเลย
ก็ต้องถอยไปหลังนิดนึง
ได้อยู่
ต้องเหยียบมาฝั่งนี้ด้วยมันชิดตรงนั้นเลย
ได้อยู่ได้อยู่พอดีแหละกึ่ง
ได้อยู่แค่นี้ละ
นี่แหละ
ก็ถ้า เออเราต้องขยับมันนิดหน่อยนึง
อืม
ชิดฝั่งนั้นจนล้อจะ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 เอาฝั่งนั้นน่ะ
แต่แต่ถ้าผลกันนี้ไปส่งมันต้องสูบยางจน
ใช่ใช่อันนี้ผมปล่อยยางมาไง
อ๋อ
บ่ได้เลิกเอาไปส่งแล้ว
เอาไปอัดที่ไหน
<laughs> พี่
เอ้าช่องมาจากไหนเนี่ย
พี่ เนี่ยไงมันมีฝั่งเลย
อยู่เลยเนี่ย
เออ
ฝั่งน้าแต่มันหลุด <laughs> หลุดหมดเลย
เออ
แบนเลยบอก
ไม่ยางพี่ไม่ได้สูบไง
แล้วไอ้อันนี้คอมเมนต์มาว่า คอมเมนต์มาว่าเอาไปส่งแล้วเดี๋ยวบางคนเดือดร้อน
<laughs>
ใหญ่
เออเทเลอร์นี่พอดีเนาะสายันเนาะ
ก็ดีเลย
ก็ดีเลย
มันกำลังดีเลย
ถ้าทำที่วางก็ถอยหลังมาวางตรงนั้นพอดีเลยทำถาดวางตรงนั้นพอดี
อืม เออ ใช่ใช่ ได้อยู่
แต่ไอ้ไอ้แต่ให้มันหนักหน้าหน่อยก็ดีนะวิ่งเนี่ย
อืมครับ
แต่รถไม่วิ่งแล้ว
ใช่มันจะได้ไม่กระดก
เออ
ไปเราหมู่บ้านเรา
เออ
โบบานเดี๋ยวเขาก็ว่าทางเขาอีก
เรดังอีน่าเห็นแต่อย่างเงี้ยนี่
นี่นะ
อ๋อ
โอ้โห
ดันเลย
โอ้ เอาพร้อมเดินทางไปส่งลูกค้าครับ <laughs> โอ้ นี่ครับ
ประมาณกี่ตันได้
กี่ตันถึงสามตันไหม
ประมาณสามตัน
สามตัน
ตัดกว่าๆแล้ว
อืม ระยะเป็นไงครับ
พอดีเลยนะพี่
เออ
เราจอดตรงน้ำดินมันยุ่ยๆเนาะ
ใช่
โอ้
เป็นไงลุงรวย
โอเคเลย
เหล็กเหล็กพอได้ไหม
โอ้เล็กนี่แน่นอน พอวางกระดูกข้างอย่างนี้เต็มที่เลยนี่
อ๋อพอไปโคราชถึงไหมนี่
ถึงถึงแต่ก็วิ่งอยู่ประมาณสี่ห้าสิบแล้ว
เออใช่ใช่
วิ่งสิบ เราวิ่งเร็วไม่ได้หรอกพอรถ
อืม
จะได้ถอยไปลงข้างหลังตรงนั้นเนาะ ตรงนี้มันน้ำไงมันอ่อนดินอ่อน
อืม
เอองั้นก็ปล่อยลงลงก็ได้
เออ ใช่
เอานี้ดูดิ
เดี๋ยวแต่สตาร์ทเล่นๆนี่แบตยังไม่ได้ชาร์จได้ชาร์จก็ยังไม่ได้ต่อ
นี่ <laughs>
ได้ช่างชายอะไรกันไปต่อให้ลูกน้อง
อืม อ๋อ <coughs> สงสัยเจ้าของแกก็ทำแบบนี้มั้ง
ครับแกทำแบบนี้เลยแต่ว่าแกลาก
เทรลเลอร์แกเนาะ
จ้ะเห็นแกว่ามันเป็นเทรลเลอร์น้อย
อ๋อนี่ จริงๆฝั่งนี้เหลือเยอะดิ
อืม นั่นแหละเดี๋ยวค่อย
โอ้ฝั่งโน้นอะไรเยอะก็ได้ตอนแรกที่นั่นน่ะพอดีแล้วที่เองจะขึ้นรถแรกอะ
เออ
อ่า
ดีแล้ว
ทีนี้ต้อง
เกาะเกาะไว้ก่อนนะ
ก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ
อืม
ตอนแรกมองไปเหมือนมันน้อยๆแต่ขนาดรถใหญ่ยังขึ้นได้มันเลยมันเยอะเหลือ
ครับ
มันยุบไปถึงดินแข็งอะมันอยู่เลย
เออ นี่
ยากแน่นอนเว้ยเดี๋ยวจะทำแบบนี้แหละ อันนี้ไม่ได้
เอา <laughs> ได้ไหม
เฮ้ย มันติด
เอาเชือกมัดไว้ก่อน
วางก่อน
จับไว้จับไว้ก็ได้ยกไว้ไว้ก็ได้
ให้พี่นุ้ยถอยมา
เออ
ถอยเลย อายัดจับ
นี่ยังจัง
นี่
เอาวางได้วางได้
วางได้ถ้าพิงไปเลย
เออ
ลองตีเข้าเปล่า
เอาเดี๋ยวจะถอยดู
ไอ้ยกถอย
ถอยดูซิว่ารถแรงไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นุ้ยถอยเดี๋ยวไปยางระเบิดตึ้ม
เออ <laughs>
ยางแบนด้วยพี่นุ้ยปล่อยปล่อย
อ่ะถือที่เลย
ไปไหวไหม
อืม
ลองถอยดูดินนี้มันได้ไหม
อืม
มันไม่แค่ดิน
เอาไปส่งลูกค้าก่อน
ให้รถมันหนักรถได้แล้วแหละ
โอ้โครงพี่นุ้ยสวยมากเลย
เดียวโคราช อ่ะลองขึ้นเทรลเลอร์ดูก่อน
เอาไปส่งเขา
เอาตรงเขา
ไปได้เลยสบาย
เลี้ยวอะไรพี่กลับมาเลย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  เลี้ยวอีกเลี้ยวอีกเลี้ยวอีก
โอ้แจ๋วเลย
อ๋อ ประมาณนี้เลยพี่
นี่เหรอ
ครับมันจะขึ้นแข่งแบบนี้
เดี๋ยว ถ้ามาทางนี้ดินนุ่มแล้ว
โอ้เจ้าเลย มันจะลื่นนิดหนึ่งเลย
ฮะ
ลื่นไหมล้อเหมือนมันลื่น
มันเบาไงอันเนี้ยต้องหนักหน่อยแต่ถ้าวิ่งทาง วิ่งทางลาดยางมัน
เจอสยามไม่ใช่ไรหรอก
ทางสวยๆก็ไปได้สบายเลย
อันนี้หมดแล้ว
ตามขาตามใหม่อ่ะ อะไรนะ โอ้ เดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวเลย
อืม ไปแป๊บพอดีเลย
นี่ก็เดี๋ยว จะได้ชมช่วงลงบ้างทีนี้ ช่วงลงจะเสียวเลยนะช่วงลงอ่ะ
ครับ ลงลงลงมาเบาขนาดแถวเอาขึ้นตอนนั้นอ่ะ
นี่
เพราะวันนั้นเอาขึ้น
ถอยสิ
โอ้
เอาขึ้นว่าจะล้างเอาล้างข้างล่างนี่แหละ
ไอ้นี่ก็ถอยขึ้นใส่จะ
อืม
work กว่า
อืม
เพราะผมไม่เคยถอยลงเลย
อ่าเท้ายันของสายันนี่แข็งแรงครับ โอ้สบาย <laughs> อ่าเรียบร้อยแล้ว บรรทุกได้ครับ
อันนี้สู้ อันนี้สู้ดาโซมมันดิ
อืม
เหี้ย มันเกะกะ ดาโซเรื่องเกะกะเว้ย
บาน อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผม สายันทดลองขึ้นเทเลอร์ ลากดูก็ คล่องอยู่นะครับ ขึ้นได้แล้วสวยนะครับผมเอาคลิปนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับลาท่านผู้ชมไปก่อนเท่านี้ครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม บ๊ายบายครับ
มานี่ได้หลายคลิปเลยนะคุ้มเลย
เออ ใช่ใช่
ไปดูต่อคลิปหน้าครับ มีคำขานี่